ของยาม 4 โมงนะฮะ เหมาะสมต่อการมันดูนก เหมาะสมต่อการมันดูนก ดูนกนะฮะดูนก แสงออโรราเดี๋ยวแสงออโรราจะขึ้นนะเดี๋ยวตัดต่อก็จะขึ้นใส่แสงออโรรานะคือสวยมากแนะนำอ๋ออิสลามหยิบได้นกอิสลามใช่ไหมฮะ ไม่ใช่เรียกว่านกกลับบ้านกันหมดแล้วเหลือเรานี่แหละที่ยังไม่กลับ
จะไปไหนต่อไหมล่ะ
สนใจจะต่อเวลาถ้าต่อจะได้ปิดกล้องเลย
ไม่เอากลับบ้านดีกว่า
เอา
<laughs>
ตอนนี้นะครับถึงสถานตากอากาศบางปูสมุทรปราการแล้วนะครับเพื่อนๆชาวสมุทรปราการเนี่ยน่าจะต้องเคยมากันอย่างแน่นอนดูแสงเจิดจรัส ของยาม 4 โมงนะฮะ นี่เดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าช่วงนี้เนี่ยนกจะมาหรือยังนะจ๊ะ ตอนนี้ถึง สถานตากอากาศบางปูแล้วฮะหรือว่าเรียกว่าบานปูง่ายๆนะครับก็ถึงเวลา 5:01 น.เป็นเวลาที่เหมาะสมต่อการมันดูนก เหมาะสมต่อการมันดูนก ดูนกนะฮะดูนก นะครับก็ถ้าใครจะมานะครับแนะนำว่ามาช่วงเดือน ตุลาถึงเดือนเมษาปีหน้านะครับก็เป็นช่วงที่นกเนี่ยหนีหนาวมานะครับจากที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับหนีหนาวมาเพื่อมาอยู่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยนกจะเยอะหรือเปล่านะครับเผื่อใครจะมาตามนะ อยู่สมุทรปราการนะจ๊ะ ไปกันโลด จะมานะครับแนะนำว่ามาช่วงเวลาเย็นๆนะครับเพราะว่าท้องฟ้าจะสวยมากๆเหมือนดูแบบแสงออโรราเดี๋ยวแสงออโรราจะขึ้นนะเดี๋ยวตัดต่อก็จะขึ้นใส่แสงออโรรานะคือสวยมากแนะนำมาช่วง 4 โมงถึง 6 โมงนะครับแต่ถ้าใครอยากมาเช้าๆเนี่ยก็มาช่วงตี 5ถึง 9 โมงนะครับบ่ายๆไม่แนะนำเพราะอากาศร้อนมากนะครับนี่นกเริ่มมาแล้วทั้งนกทั้งคนมาแล้วนะครับวันนี้ก็มา วันธรรมดาคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ที่จอดรถเต็มเลยนะ ไปดูกันดีกว่า ก็ซื้ออาหารให้นกนางนวลนะครับผม50 บาทกับ20 บาทมี2ราคานะ นี่นะครับสแกนจ่ายก็ได้ เอา50 บาท1ชุดครับ นี่ฮะ มันเป็นอะไรฮะ
มันไก่ค่ะ
มันไก่
ใช่ค่ะ
อ๋อนกเขาหนีหนาวมาก็เลยต้องการอะไรที่
ใช่มีกันมีมันหมูมันไก่
อ๋อมันหมูมันไก่
แต่อันนี้มันไก่เพราะว่าอิสลามก็หยิบได้
อ๋ออิสลามหยิบได้นกอิสลามใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นอิสลามก็หยิบได้เขาดูว่าใส่ใจนะ อันนี้คนกินได้ไหมฮะ
ไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ปรุงค่ะ
อ๋อไม่ได้ปรุงก็คือถ้ากล้ากินก็กินเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปให้นกดีกว่านะจ๊ะนี่เป็นหนังไก่
มันไก่
มันไก่นะ เทคสองมันไก่เป็นมันไก่นะฮะ บอกเลยว่ามาดูนกเนี่ยแต่เราจะไม่นกนะครับวันนี้เดี๋ยวเราหาคนมาทำคอนเทนต์ดีกว่าถ่ายแบบโรแมนติกกันสักหน่อยเพราะว่าบรรยากาศช่วงแบบพระอาทิตย์กำลังตกดินเนี่ยโอ้โหสวยงามถ้ามาคนเดียวอาจจะเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจเดี๋ยวเราหาใครสักคนมาเดินด้วยดีกว่านะจ๊ะ ไปกันเลย อุ้ยไปตอนไหนวะ <laughs> มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ นี่เห็นว่าความสนุกคือเราจะได้นกกลับบ้านไม่ใช่ไม่ใช่เราจะได้แบบให้อาหารนกจากปากจากมือได้เลยนะ เน้นย้ำอีกทีนะครับถ้าใครมาแล้วก็จับนกกลับบ้านเนี่ยจะมีรถ3ล้อนะครับเขาจะเล็งไว้แล้วก็จะขับพุ่งชนมาที่เรานะแล้วเราก็จะตกลงไปในคลองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังเรื่องการจับนกกันด้วยนะครับ กำลังหา ผู้ร่วมชะตากรรมกับคอนเทนต์นี้อยู่นะฮะคือเขามากันเป็นคู่อะส่วนมากอะ จะมีหรือเปล่า คือกลัวว่าจะไปอยู่ๆไปทักกับคนที่เขามีแฟนแล้วเขาจะโดนตบเขาให้นะฮะ เดี๋ยวหาคนเดียวคนที่มาคนเดียวแบบเงาๆอะ มันจะมีหรือเปล่าที่นี่ มองไปไหนก็มีแต่คนมีคู่รัก มันจะมีใครใส่หมวกแดงๆไหมนะ <laughs> ไม่ใช่มันจะมีใครไหมเนี่ยอยู่ไหนอะ เฮ้ยนั่นไงมาคนเดียว ผู้หญิงสาวมาคนเดียว เขาน่าจะมีแบบ เรื่องราวความหลังหรือเปล่าก็เลยแบบมาคนเดียว ผมปกติเนี่ยคือบรรยากาศมันจะโรแมนติกมากใครมาที่นี่ต้องแบบต้องนึกถึงอดีตหรือเปล่าเป็นไปได้เดี๋ยวเราลองไปทักคนนั้นดูนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มากับใครคะเนี่ย
มาคนเดียวค่ะ
มาคนเดียวเหรอ อุ้ยสนใจมาถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันไหมฮะกำลังทำคอนเทนต์ว่ามาดูนกแต่ไม่นกสนใจไหม
ทำอะไรเหรอ ต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ก็เริ่มจากกินอาหารที่ผมป้อนก่อน
อันนี้มันไม่ให้นกกินไม่ใช่เหรอ
<laughs> สนใจมาไหมมาเดินถ่ายเหมือนกับเป็นแฟนกันได้ไหม
<laughs>
feel แฟน
โอ้ได้สิได้สิได้สิ
งั้นเดี๋ยวฝากกระเป๋าไว้กับทีมงานก่อนเลย
อ่ะได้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 เอามา
ไป กันเลย
ไป
เฮ้ยลืมถามชื่ออะไรคะเนี่ย
ไม่รู้ ชื่อพี่นิดค่ะ
พี่นิด วันนี้ผมมิวนะฮะ
อ๋อได้ค่ะนี่
เฮ้ยเห็นมีเต้นลีลาข้างในด้วยเดี๋ยวเราไปเต้นลีลาข้างในอากาศมันไม่ร้อนเกินไปนะ
ก็วันเนี้ยถ้าเกิดเป็นเมืองไทยจริงๆเขาบอกว่ามันจะเป็นที่เมืองร้อนใช่ไหมถ้าตอนกลางวันมันจะร้อนมากแต่ถ้าเกิดช่วงมาประมาณสัก 4-5 โมงเย็นในหน้าหนาวตอนเนี้ยคือกำลังโอเคเลยแล้วแสงกำลังสวยด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงเนี้ยพี่มองว่ามันไอ้นี่มากเลยเขาเรียกว่ามันมืดเร็ว
อืม อ่ะ ใช่ ใช่ ใช่
มันมืดเร็วมันก็เลยแบบบรรยากาศ
ช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันก็เลยต้นเดือนมันก็เลยมีความ มืดเร็ว
ใช่ใช่หน้าหนาว
นะครับเฮ้ยเผื่อใครสนใจอยากมาเที่ยวแบบสบายๆชิลๆที่สมุทรปราการหรือว่าในกรุงเทพเนี่ยก็แนะนำนะที่นี่
พี่ว่ามันเดินทางใกล้นะเพราะว่าพี่ก็มาจากกรุงเทพเหมือนกัน
อ่า
ก็อยู่
อยู่แถวไหน
ไม่ไกลไม่ไกลก็อยู่ใกล้ๆแถวเมกะบางนา
อยู่แถวไหน อ่า
ได้
เผื่อเจอกันครั้งหน้า
ได้ได้อาจจะเจออาจจะเจออีกรอบก็ได้ไม่แน่ไม่แน่
อ๋อเอ้ยมันบังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นแหละสิมันจะบังเอิญขนาดนี้
มันจะบังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
จ้ะเดินกันจนถึงกี่โมงเย็นเลยอะ
เย็นตอนนี้ก็6 โมงนิดนี้แหละ
6:04 เรียกว่านกกลับบ้านกันหมดแล้วเหลือเรานี่แหละที่ยังไม่กลับ
อืม จะไปไหนต่อไหมล่ะ
สนใจจะต่อเวลาถ้าต่อจะได้ปิดกล้องเลย
ไม่เอากลับบ้านดีกว่า <laughs> น่ากลัวจังเลย
<laughs> ออกแนวกลัวแล้วอุตส่าห์อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกนะฮะก็วันนี้สนุกไหม
ก็สนุกนะสนุกสนุกไม่เคยมาทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยเหมือนกันเพิ่งมาวันแรก
ทำยังไงคือทำยังไงทำแบบนี้
หมายถึงว่าโยนอาหารให้นกทำอาหารให้นกแล้วก็มี
พูดแล้วแบบอ๋อเผื่อคนคิดลึกไง
ไม่ใช่ก็เหมือนแบบว่าเออมาโยนอาหารมาเลี้ยงอาหารแล้วก็มีหนุ่มหล่อมาเดินคู่กันอะไรอย่างนี้
ได้ใครๆก็ชมกัน
อันนี้พูดเล่นเมื่อกี้พูดเล่น
<laughs> พูดจริงพูดจริงก็ขอบคุณพี่นิดมากเลยนะครับที่มาร่วมคอนเทนต์ครั้งนี้นะเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามาถ่ายด้วยกันใหม่
<laughs>
หรืออาจจะเป็นงานอื่นก็เป็นไปได้
ได้ได้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไว้เจอกัน
ครับผม
เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่ในโลกอาจจะได้เจอกัน
ใช่ขอบคุณมากเลยนะครับ
โอเคบ๊ายบายยัง
สวัสดีครับ
<laughs> ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะนี้เป็นคลิปแรกที่ออกเหมือนกันก็
ใช่
ไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่าแต่ว่าขอให้ชอบนะคะตั้งใจกันทำมากๆขอบคุณค่ะ
ครับ